วันนี้นะครับผมมากับเพื่อนหุ้นส่วนครับเพื่อนโอนั่นเองนะครับแล้วเราก็คุยมาคุยเรื่องธุรกิจกันนะครับว่าเราจะวางแผนธุรกิจกันยังไง เราจะพัฒนา product ครัวซองที่มีคุณภาพและได้ราคามาตรฐานความอร่อย เพื่อจะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้านะครับ ทีนี้เราต้องขอเวลาทำ product ให้ดี finding the ingredients ที่สามารถจะทำให้ product มันมีความอร่อยมากขึ้น อาจจะ take time ในการที่จะขายช่วงนี้เพื่อทดลองตลาดเพราะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเราได้ product อยู่ในมือ product อันทรงคุณค่าของเราที่เราอยากนำเสนอสู่ลูกค้านะครับแล้วเราก็จะมาวางแผนกันนะว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไร เพื่อให้ผมได้ออกตัวมาบริหารมากขึ้น เราก็ต้องมาดูยอดขายที่ปตทกับสวนรถไฟว่าเป็นอย่างไร หลังจากนั้นเราวางแผนกันอีกทีว่าเราจะจ้างคนอย่างไร เราจะบริหารเงินอย่างไร ผมกับเพื่อนโออาจจะต้องมาช่วยกันคิดทำยังไงต่อไปอย่างที่คุณแม่ผมบอกไว้ด้วยนะครับ ว่าเราต้องเดินทีละก้าวนะครับ ความสำเร็จไม่ได้ก้าวผ่านด้วยวันเดียวนะครับเราต้องสร้างความสำเร็จต้องผ่านความยากลำบากความอดทนนะครับ ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ที่อัลลอฮ์ให้เราเดินสู่หนทางในความฮาลาลและเพื่อความยั่งยืนต่อพี่น้องประชาชน การทำเพื่อลูกค้า การทำเพื่อทุกคน การทำเพื่อคนอื่น นั่นคือการทำให้กับตัวเองและครอบครัวได้ดีที่สุดนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมพยายามที่ยึดมาและทำให้ได้มากที่สุด ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับ ขอให้ผมได้ product ที่ดีอยู่ในลายผลิตของเราครับ อินชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ